สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมสวนทุเรียนแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด ห้า ไร่นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ห้า ไร่พอดี ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ในชุมชนนะครับ เป็นสวนทุเรียนเต็มพื้นที่เลยนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้นพันหมอนทองล้วนนะครับ อันนี้จะเป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าก็จะเป็นถนนหินคลุกนะครับ ประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับ ที่แยกจากทางลาดยางลงมานะครับ เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ก็แยกจากถนนในหมู่บ้านที่เป็นทางลาดยางนะครับ เข้ามาประมาณ แปดสิบ เมตรเท่านั้นนะครับ ก็จะถึงสวนเราเลย สวนเราก็จะติดกับถนนสาธารณะสองด้านนะครับ ด้านหน้าสวนกับด้านข้างสวนนะครับ แล้วก็เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ ที่เริ่มให้ผลผลิตได้แล้วนะครับ อายุ สี่ ปีนะครับ แต่ว่าเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ ก็คือทั้งต้นและใบนี่สมบูรณ์มากเลยนะครับ ที่ลักษณะจะเป็นลาดเอียงด้วยนะครับ ก็คือด้านหน้าที่ดินเราจะสูง แล้วก็ด้านท้ายที่ดินก็จะไล่ระดับลงไปนะครับ ก็คือเหมาะมากสำหรับเป็นสวนทุเรียนนะครับ น้ำจะไม่ขังอยู่ในสวนเรานะครับ ก็ฝนตกหรือว่าเวลาฝนตกลงมาก็น้ำจะไหลจากด้านหน้าแปลงลงสู่บึงน้ำสาธารณะด้านหลังนะครับ คือสวนของเรานะครับก็จะไม่มีบ่อน้ำนะครับ เพราะว่าสวนเราในโฉนดข้างหลังติดกับบึงน้ำสาธารณะนะครับ สามารถที่จะเอาน้ำในบึงมาลดน้ำในสวนเราได้เลยนะครับ ก็คือเราสามารถปลูกทุเรียนได้เต็มพื้นที่เลยนะครับ ห้าไร่ใช้น้ำในบึงสาธารณะที่ติดกับท้ายสวนเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปชมบึงน้ำข้างหลังด้วยนะครับ ทุเรียนก็จะไซส์เสมอเลยนะครับ มีอยู่แซมอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมด เริ่มทยอยให้ลูกแล้วนะครับ เจ้าของก็ปลูกตะไคร้คุมโคลนไว้ด้วยนะครับ ก็คือจะทำให้โคลนของทุเรียนนะครับไม่แห้งเร็วนะครับ แล้วก็ได้ตะไคร้ไว้ขายไว้ทานด้วยนะครับ ก็เป็นสวนที่สวยสมบูรณ์อีกสวนหนึ่งเลยนะครับ เนื้อที่โฉนด ห้า ไร่นะครับ เอกสารสิทธิ์พร้อมโอนเลยนะครับ เป็นเอกสารโฉนดครุฑแดงนะครับ มีทุเรียนพันหมอนทองเต็มพื้นที่เลยครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้นนะครับ เป็นไซส์นี้ทั้งหมดเลย ซื้อแล้วก็ปีนี้ก็มีผลผลิตไว้ให้ทานเลยนะครับ ก็เริ่มเริ่มทยอยมีอยู่หลายลูกหลายต้นอยู่นะครับ ยกถ้าซื้อแล้วเจ้าของก็ยกผลผลิตให้ไปด้วยนะครับ ปีหน้าก็เริ่มทยอยให้ผลทั้งแปลงแล้วนะครับ เพราะว่าต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์มากนะครับ รูปแปลงสวยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม ติดถนนสองด้านอยู่ในชุมชนนะครับ เงียบสงบร่มรื่นมากนะครับ ซื้อแล้วสร้างบ้านสวนหลังเล็กๆไว้หลังหนึ่งก็เอาไว้พักผ่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าอยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้าน แล้วก็ด้านท้ายแปลงเราก็เป็น บึงน้ำสาธารณะนะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับที่มีลูก เจ้าของเริ่มทยอยให้มีลูกเริ่มมีลูกได้แล้วนะครับ ก็ จัดระบบไว้อย่างสมบูรณ์เลยนะครับ ทั้งระบบให้น้ำแล้วก็ รูปแปลงรูปสวน ก็ยกร่องไว้ แล้วก็การระบบระบายน้ำของสวนนะครับ ก็จะไหลลงสู่ท้าย บึงน้ำข้างหลังทั้งหมดนะครับ ส่วนนี้ก็ตั้งอยู่ที่ในอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ห่างจากศูนย์ราชการ ห้างโลตัส แล้วก็ศูนย์การค้าของอำเภอแกลงก็ประมาณ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ใกล้กันก็จะมีโรงเรียนมีโรงพยาบาลตำบลนะครับ ห่างจากสวนเราก็ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบึงน้ำด้านหลังนะครับ ที่เราสามารถที่จะเอาน้ำมาลด สวนของเราได้เลยนะครับ ทุกอย่างวางระบบไว้ให้พร้อมหมดแล้วนะครับ ก็ร่มรื่นสมบูรณ์นะครับ ส่วนนี้เจ้าของดูแลอย่างดีมากเลย เป็นทุเรียนสวนทุเรียนพันหมอนทองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้น เริ่มทยอยให้ผลแล้วนะครับ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ เจ็ด ล้านบาทนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ ห้าไร่ เจ็ด ล้านบาทนะครับ ทุกอย่างปลูกและวางระบบไว้ให้สมบูรณ์มากนะครับ ซื้อแล้วเราก็ดูแลบำรุงรักษาต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาปรับปรุงอะไรเพิ่มเติม ทุกอย่างวางระบบไว้แบบสวนทุเรียนรุ่นใหม่เลยนะครับ การตัดแต่งกิ่งหรือว่าการจัดรูปสวน การจัดระบบการให้น้ำ ทำตามระบบการของสวนทุเรียนระบบปัจจุบันทั้งหมดนะครับ ก็ดูแลง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อนยุ่งยากอะไรนะครับ การจัดปลูกก็จัดปลูกไว้ เป็นแถวเป็นระบบ สวยเลยนะครับ แล้วก็ปั้นโคกยกล่องไว้ ตาม สไตล์ของทุเรียนที่ทุเรียนชอบเลยนะครับ ก็คือน้ำจะไม่ขังในโคนทุเรียนนะครับ การอัตราการเกิดโรคหรือว่าการเสียหายก็จะน้อยลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่มีลูกแขวนอยู่เลยนะครับ ก็เป็นสวนทุเรียนท่ามกลางธรรมชาตินะครับ อยู่ในชุมชน ด้านซ้ายของสวนเราก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านสวนหนึ่งนะครับ มีบ้านดูหลังหนึ่ง ส่วนตรงริมถนนลาดยางก่อนแยกเข้ามาในสวนเรานะครับ ก็จะมีชุมชนใหญ่เลยนะครับ มีหมู่บ้านจัดสรร มีหมู่บ้านของชาวบ้านพื้นที่นะครับ อยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ หลังเลยนะครับ ไม่เปลี่ยว ก็เป็นสวนทุเรียน พันหมอนทองอีกสวนหนึ่งนะครับ ที่รูปแปลงสวย รูปที่ดิน สวยนะครับ แล้วก็การจัดระบบหรือว่าการปลูกก็สมบูรณ์ตามแบบสวนทุเรียนรุ่นใหม่ๆเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อขอข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ยินดีพาเข้าชมสวนนะครับ ราคาก็ยินดีพาต่อรองตรงกับพี่เจ้าของโดยตรงเลยนะครับ เป็นสวนทุเรียนที่สวยสมบูรณ์ พร้อมดูแลต่อได้เลยนะครับ ทุกอย่างจัดระบบไว้ให้อย่างสมบูรณ์เลย ก็ ที่เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับ ห้าไร่ เป็นทุเรียนพันหมอนทองเต็มพื้นที่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้น อากาศดีด้วยนะครับ เขตนี้นะครับ สามารถที่จะซื้อแล้วก็สร้างบ้านสวน ไว้อยู่ยามเกษียณ หรือว่าเอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศในสวนได้เลยนะครับ ระบบน้ำวางไว้ให้อย่างสมบูรณ์การดูแลง่ายเลยนะครับ สนใจติดต่อขอข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ยินดีพาเข้าชมสวนนะครับ ดูแล้วถูกใจก็ยินดีพาพูดคุยต่อรองกับพี่เจ้าของโดยตรงเลยนะครับผม รูปแปลงก็จะเป็นดังรูปนะครับ ติดถนนสาธารณะสองด้าน ด้านท้ายติดกับ บึงน้ำสาธารณะนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ครับ มีบ้านมีที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ มีบ้านที่ดินลงก็จะเด้งให้ชมก่อนใครนะครับผม หรือต้องการให้ไปรีวิวทำการตลาดให้ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีไปรีวิวทำการตลาดให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ขอบคุณครับ